สวัสดีครับน้องครับวันนี้มา เอาพูดเลยนี่
สวัสดีครับผมพี่จ้าป่าซิ่งครับผม
พี่จ้าปลาซิ่งนะครับ
ครับ
วันนี้มาเยี่ยมมายามไอ้ไส้ครับทางบ้านยังก่อน
อ๋อบ้านน้องหอยครับ
บ้านน้องหอยเนาะครับพี่น้องเนาะเพิ่นพี่น้องเอ้ย อันนี้ปิ้งปลายังครับพี่เนี่ย
ปลาบักแปบครับผม
ปลาบักเปียบครับพี่น้องโอ้ยอันนี้แม่งนี่ครับมีเมนูยังนี่
อันนี้ก้อยปลานกเขาครับ
ก้อยปลานกเขา
แมนครับจ่าชาติครับ
นี่เด้ยกให้พี่น้องมึงเนี่ยเจ้ายกให้พี่น้องมึงเนี่ย
ของแท้ครับผมต้มปลาหมูครับผม
ต้มปลาหมู
ปลาหมูเขียวไก่ครับ เนี่ย ต้มส้มบักกอกครับผม
ต้มส้มบักกอก
แมนครับมันเด็ดอยู่หมองนี้แหละครับ
นะโบไรห้างเลยพี่
สำหรับจ่าชาติ
ขอน้ำกวนเลยพี่เนี่ย
เดี๋ยวข้าวบ่ครับ
ง่อยข้าวอยู่บ่
วายจ่าชาติก้อยปลาครับ
บ่
ว่าข้าววะ
เอาผู้ใดมาอยู่ทางหลังเขาเนี่ย เอา มาจะใส่อีกเอาสวัสดีครับพี่
เพิ่นข้าวเพิ่นข้าว
นั่งลงเลยพี่น้องว่าเห็นพี่นั่งลง
สวัสดีครับพี่ครับ
เฮ้ยไม่ได้กินซ้ำเดี๋ยวพี่เอา โอ้ยคลิปก็อยากให้ลูกกับห้องอีกวันนี้ เอาพี่สว
จ่าชาติเอาก่อน
เอามาครับพี่น้องครับก่อนจะไปหนามาหลังไปออยอคู่ครับพี่น้องสำหรับจ่าชาติบันโบกนะครับพี่น้องเนาะไม่ต้องว่าหลายยก น้ำไม่ต้องเดี๋ยวท้องเสีย
ขออนุญาตด้วยครับพี่น้องครับ
เอาหยัดก่อนพี่เอา
ขออนุญาตแก้ข้าวครับแก้ข้าวครับผม
พี่น้องเอ้ยต้องขอบคุณไอ้ไส้นะครับพี่จ้าปลาสิงห์นะพี่น้องฝากพี่น้อง FC จ่าชาติทุ่งลาเขาไปกดติดตามช่อง พี่จ้าปลาสิงห์นะครับพี่น้องเด้อทั้งแฟนเพจทั้ง YouTube ครับพี่น้องเอา ไอ้เอาไอ้วางย่อคู่เจ้า
ครับขออนุญาตครับพี่น้องครับ ขออนุญาตใบเจ้าที่เจ้าทางนะครับเด้อมาบอกกล่าวเจ้าที่เจ้าทางนำมือเนี่ยเฮาบ่ได้มาลบหลู่ เฮามาด้วยความจริงใจ
จริงใจ
มา
ครับ
หาอยู่หากิน
หาอยู่หากิน
ตามภาษาของเฮานี่ละ
เอาบรรยากาศไปฝากพี่น้องทางกรุงเทพครับพี่น้องนะครับทางต่างประเทศเนาะ
สำหรับเนี่ยสิ่งสำคัญเลยผู้ใดไปเฮ็ดงานอยู่ต่างบ้านไกลบ้านเนี่ย ขอฝากไว้น้ำครับพี่น้องครับช่องจ่าชาติครับผม
กับช่อง
พี่จ้าปลาซิ่งครับผม
ครับผม
เอาครับพี่น้องครับแก่ข้าวครับ
เป็นไงพี่
คือเก่า
คือเก่ามาครับพี่น้องนี่มาใกล้ๆเลยนี่
โอ้
นี่โป้ครับเขาเอิ้นเนี่ยโป้เด้อนี่ นี่พี่น้องเอ้ยมา
ผมขอสดนี่ก่อนได้บ่
ครับติ๊บเขาพิเศษครับ
พี่ ไงครับ
บ่ต้องเป่าครับ
มาต้นแซ่บเลยสดไหมครับ
มันห่อนนะครับจ่าชาติ
ปลาหมูนะครับพี่น้องเด้อ
ครับปลาหมู
นะครับหากินยากแห้งนะครับผมบอกเลย ผมก็มาทั้งไก่กินตัวดอกหอนแห้ง ปาดพี่น้องเอ้ ย นี่ปลายังเนี่ยพี่
ปลาแปบครับผม
ปลาบักแปบ
ปลาขาวแปบครับ
มื้อนี้ตากล้องเราย่างให้กินแซ่บๆเลยนะมื้อนี้
มาพี่มามามา
เป็นแต่แซ่บ
แจกข้าวก่อนแจกข้าว
แจกข้าว
แจกข้าวก่อนครับแจกข้าวก่อนเดี๋ยวพี่เดี๋ยวอย่าเฝ้าอย่าเฝ้ากินบ่ได้กินบ่ได้ต้องแจกข้าวก่อน
ปลาอย่างนี้
เดี๋ยวพี่เดี๋ยวแจกข้าวก่อน
แจกข้าวครับแจกข้าว
แจกข้าวครับพี่
เป็นปลาอย่างนี้
ปลาหมู
ปลาหมูครับพี่ ครับ
ปลาหมูเคี่ยวไก่ครับ
ขันบ่กินเหล้าแล้วมันเออ
หมูแดงบ้านเฮาเป็นหมูแดง
ขันบ่กินน้ำนี่มันกินข้าวครับพี่ อือหือ นี่ครับ
น้ำไม่ต้อง
เอานี่ครับพี่ปั้นไปทานแล้วเนี่ย
น้ำไม่ต้องท่องอยู่เสีย
น้องจะเสีย
ผมจะรินมันต้องกินตุรา
อ๋อทำเขาไหม
ว่าพี่ปลาซิวมาได้ไสเนี่ย พี่ปลาซิวมานำบ่
อืม
โอ้ โอ้พริก
เออ
พริกพริกพริก
เดี๋ยวนะนี่บักพริกสุกว่ามันบ่เผ็ดพี่
มาเด็ดมาเด็ด
พริกสุกหวานเนี่ย นี่ เครื่องสูบน้ำ นี่เครื่องสูบน้ำพี่โอ้อันนี้ผักกระโดดน้ำครับกระโดดน้ำไม่กระโดดโคกพี่เนี่ย
กระโดดน้ำครับ
โอ้พี่ก็น่าจะหูตัวครับพี่
ยี่หว่า
มาครับพี่น้องครับกับผักกระโดดน้ำนะครับพี่น้องเด้อ
เขาทางเดียว
คุยจักบาทกันนะนี่
ชาติถ้าไปแถวบ้านผมบ้านโคกบ้านป้าเนี่ยผมจะเอาใบบักม่วงหิมพานต์นะ
แม่นบ่
แม่นครับ
ผมก็มักกันนะพี่
เด็ดที่กันครับ
เดี๋ยวขอชิมนี่ก่อน
ครับผม เป็นไง
มันมีความมันครับพี่น้องผมบอกเลยว่ามีความมันแล้วก็ความฝาดๆลงมา เดี๋ยว มันเปรี้ยวป่ะ
บัวครับเพราะกระโดนบ่เปรี้ยวออก
บ่เปรี้ยว
ถ้าใบม่วงหิมพานต์นี่มีเปรี้ยว
เปรี้ยวแม่น
แม่นครับที่แซ่บแซ่บคนละแบบ
แซ่บแม่น
บ้านโคกบ้านป่าขาดงก็เจ้า
มาเบิ่งปลาหมูครับพี่น้องเนี่ย
เนี่ยมัดเด็ดเลยอยู่นี่ละ
ที่เด็ดเลยมันมาเขาเอิ้นยังว่าซิก
ซิก
นี่ฝรั่งพร้อมเนาะเจ้าเนาะ
ว้าย
ปลาหมูนี่บ่มีกลางพี่น้องเอ้ย มา ปลานี่ที่มีกลางในส่วนกระดูกสันหลังเลย แซ่บผมบอกเลยกินง่ายพร้อม
เป็นปลาเนื้ออ่อนครับจ่าชาติ แล้วก็เป็นปลาที่หากินยากเพราะว่า
หากินยาก
เพิ่นสิหากินน้ำพื้นครับ
ครับ
ไอ้ที่เพิ่นได้กินนี่คือ เพิ่นกินพวก ไอ้พวกบักหอยพวกอิหยังเนี่ยตามพื้นตามอิหยังนะครับตามหินตามทรายอ่ะเพิ่นสิอยู่น้ำพื้น พื้นดินอ่ะ แล้วเวลาเฮาไปดักเพิ่นอ่ะเฮาต้องใส่กระบังนะบังไม้ไผ่อ่ะเฮาต้องมาเจาะรูเอาไปทิ่มไว้ว่าให้เพิ่นมาอาศัยอยู่หม่องหัน
โอ้สมมติไปได้มานำมังไม้ไผ่บ่ต้อง
แม่นครับมันเป็นวิถีชีวิตของชาวบ้านโบราณมาแล้วเฮาก็เฮ็ดตามโบราณเพิ่นครับ แซ่บบ่ครับจ่าชาติ
บ่แซ่บไปหาหมอ
มื้ออื่นมาหาผมอีกเด้อครับ มื้ออื่นเนี่ยจากปลาหมูสิเป็นปลานางปลาขบปลา
มึงหาบ้าง อันนี้เขาเอิ้นปลาหมู
เขียวไก่
ปลามันครับเลยพี่น้องเลย
อุ้ยมัน
นั่นนี่ มันนี่ดิช่วงนี้เขาไม่ปลามันครับพี่น้องครับ
แต่แสบเนาะ
สดนะโยม
มา ผมสดน้ำผมก็มีแห้งนะเห็นจ่าชาติมาผมมีแห้งแล้ว มาหาอายหาไส้ยินดีต้อนรับทุกคนนะครับเด้อ มาหาผมเนี่ย มันจะแนวแสบๆครับ
หาดสวรรค์
หรือว่า หาดสวรรค์ครับ โอ้ย มันมีแห้งหลายซะ
คำไหนคำนั้น
สดร้อน ขออนุญาต
มันครับพี่น้อง
เนาะ
ให้เพิ่นบอกอยู่นั่นน่ะ ผมเมียก่อนเลย
เอาสั่นบ่พี่ไอ้
ก้อยปลาแซ่บครับ คนละคน
เปิด เอา นี่แหละ คำใหญ่ๆ เพื่อพี่เพื่อน้อง
อำลำ
จากกองความอู้เลย แซ่บหมดสุดแนวครับพี่น้องเพราะว่าปลาสดแห้งผมบอกเลย วันนี้ก็ต้องขอบคุณไอ้ไส้เลยครับเด้อครับ พี่จ้าปลาสิ่งครับพี่น้อง บ่ผิดหวังครับนะครับอยากมาหาไอ้แล้วตะโดนแล้วมาสดปลาหมูครับพี่น้องจะทำกันนะ นี่มึงเนื้อปลาหมูเด้อ
มาพี่
เขาก็อยู่ ยุคเขาครับ คนเดียวโซ่เลยพี่ คนเดียวโซ่เลยพี่บอกอีดีเลย
แกเข้าพี่แกเข้าแกเข้า
เดี๋ยว โอ้พี่ยุเขาครับพี่คอยอีกเลย
ลูกก็อยากเลี้ยงนะพี่เนาะ
แม่นโอ้อยากครับ
พี่แกเข้าพี่
ข้าวข้าวข้าวพี่ข้าวข้าวข้าว
โอ้หอมไป ปลูกเองมั้ง
ปลูกเองครับพี่
เกษตรอินทรีย์พี่
ครับ
ผักไฮโด ของผมเนี่ยปลูกถั่วแปบไฮโดนะ
นี่ปลาหมูเขาว่าไกลเลยพี่น้อง
ปลอดสารครับ
เอ้ย
ซิกซิก
ซีก
เนี่ยของเดีย
แบบเข่งเข่ง <laughs> เพียงเลยแบบเข่งเข่งของเขา
ข้าวบ่พี่ ข้าว
ข้าวกับข้าวว่าซั่น
ข้าว แซ่บป่ะครับพี่
ไปหลับ
โอ้ยพี่ก็น่าจะหูด้วยครับ
ผม ก้อยไม่ใช่ลาบ
โอ้ชนะ
ผมก้อย
นี่ก้อยปลาเนาะ
แซ่บพี่
เสียบที่เด็ดปลายังไงพี่
หายอย่างนะ
ปลานก
นี่
อันนี้หาอย่างนึงปลาหมู
ปลาหมูพี่
หวานมันบ่
ปลาหมูจ่าชาติเป็นคนไปเอามา
ผมมาหาเอง
ครับ ผมกำลังทำไอ้ กำลังทำปลาอยู่ปลาก้อยอยู่จ่าชาติไปได้
เดี๋ยวพี่แล้วนี่
โอ้ย
ปลาบิ่งนะ
เนี่ยบักแปมเนี่ยสุดยอดผมบอกเลยบักแปมเนี่ย
เบิ้งแหล่งน้ำ
บักแปมเนี่ยมันกินในห้องกลางนะ
แหล่งนี้
แม่นครับพี่แม่น
เบิ้งน่ะ เบิ้ง
นู่นน่ะบรรยากาศ
เนี่ย
บรรยากาศอยู่ครับ
แม่นครับที่เด็ดเลยแม่นครับพี่
แต่พี่ขออีกจะคำนึง
เฮ้ยพี่แซ่บก้อยปลา
เออแซ่บอยู่
ก้อยปลาแซ่บเลย
แซ่บแซ่บ
ครับ
ที่เด็ดเลย
ผมบอกเลยว่าครับ
คือบ่มีไอ้นี่เนี่ยลูกชุบดิ
ลูกชุบหมูลูกชุบหมดพี่นี่เหลือลูกนึงพี่
เรียกร้องเรียกร้องเรียกร้อง
โอ้โหเนี่ยพี่ แตงด้วย เนี่ยที่ปลาแปบเนี่ยผมขออนุญาตบอกด้วยปลาแปบเนี่ยเป็นปลาที่แซ่บนะ
อืม
เพราะกลางกระดูกอ่อน
โลจะแบบ
มา
ขายของได้ป่ะพี่
ได้
ขายของได้ป่ะ
ผู้ใดอยากได้ปลา ติดต่อเอาพี่ขายของนะ
ขอบคุณครับ
จัดเลยพี่จัดเลย
นี่ปลาบักแปบเนี่ยนี่พี่น้องเห็นเนี่ยที่ผมใส่เหียบเนี่ยนี่คือปลาบักแปบ ขายเป็นสดเนี่ยกิโลละ50 บาท แต่ถ้าขายเป็นแห้งเนี่ยมันประมวลกิโลไม่ได้ครับ เพราะว่า มันจะมีปลาแห้งเนาะ เดี๋ยวผมต้องไปแพ็คถุงส่งพี่น้องอีกเทื่อนึงแต่ว่าเนี่ยมันจะมีหมัดเด็ดของมันเนี่ยคือปลาซิวเนี่ยปลาซิวมันแก่มานำเนี่ยว่าจะชัดเนี่ย
อ้าววะเนี่ย
อันนี้คือปลาซิวอ้าวนะ
อ้าวอยู่ป่ะ
หรือว่า ปลาซิวข้าวนะเนี่ยจ่าชาติลองเบิ้งเนี่ยปลาซิวเนี่ย
มันมาครับ
นี่คือปลาซิวนะพี่น้องเบิ้งเอา ปลาซิวอ่ะปลาซิวใหญ่อ่ะ บ่มีกะมันกลางมันบ่ติดคอบ่หยังนะครับมันคือมันสามารถบดได้เลยอ่ะ
ผมมักปลาแม่น้ำซี่หม่องนึง
มัน
กินข้าวไม่มี
ไม่มีครับ
บ่มีกินข้าวครับพี่น้อง
ครับ
บ่ได้ว่าเขา
เอา เฮ้ย
ทั้งอุ้มจิ๊บของ
โอ้ย
เบิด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 
บ่เสียบกับเบิ่งเอาเด้อครับผม
มาจะใส่อีก โอ้
ข้าวบ่ครับจ่าชาติ
โอ้
เอาพี่แกข้าวแกข้าว
ตายเหลือแต่ปีกปลาแล้วพี่
ขออนุญาตครับพี่น้องครับนี่มัน ก้อยปลาเนาะมันธรรมดาละ
งั้นพี่ข้าว
แตกต่างกันป่ะ
ข้าวเลยครับพี่
ระหว่างกินเนื้อก็กินปลา
ต่างกันครับ
ถามเนี่ยแม่
แล้วการกินปลาเนี่ยมันย่อยง่ายครับพี่น้องนะครับไม่เหมือนเนื้อเนื้อนี่สิย่อยยาก นะครับ แล้วก็บ่แนะนำให้พี่น้องกินดิบดอกนะครับ จะให้ก็กินเป็นคอนเทนต์เนื้อนะครับพี่น้องนะครับก็ สิ่งไหนที่มันกินได้ถามว่ามันกินได้บ่กินได้นะครับพี่น้องนะครับแต่ก็บ่แนะนำให้กินดิบครับสุขภาพ กินปลาเนี่ยมันย่อยง่ายนี่มาเบิ่งนี่ปลาหมูนี่
แต่ไปอย่าไปแนะนำเพิ่นกินปลาดิบเด้
เอ้ยปลาดิบกินแต่แซลมอนซะ
อันนี้ โอ้ก็เฮ็ดน้อยโพดดอกเว้ย
เนาะ
เฮ็ดน้อยอีหลีโอ้นี่เด้ โทษเด้อจะยืมช้อนนะ
โอ้ยพี่โจกของเนี่ย โอ้ยอุ้มกระดิบเขาเลยตากวางมา
โอ้ยเอา
โอ้
ปากนี่
ข้าวก็บ้านตาท่องนะ
เออแม่
แม่นบ่ โอ้ย
เบิ่งเนื้อเนาะเพิ่นฟักเลยแม่นบ่ฟักแบบ ไอ้
แม่นแม่นแม่นครับพี่แม่นแม่นครับนี่นี่นี่แบบนี้เลยนี่
เอาใช่ใช่เจ้า
เอา
แกข้าว
โอ้ย มันบ่แม่นแล้วเดี๋ยว โอ้ ตาย
พี่ผมว่าเดี๋ยวผมไปตึงแหมาอีกก้อยอีกตัวหนึ่งว่ะ
แซ่บอยู่แซ่บแซ่บแซ่บอีหลีบ่ได้
บ่อันนี้คือ
เพิ่นให้แซ่บอีหลีครับอีหลี
ผู้กองมาแซ่บป่ะพี่หนุ่มมาแซ่บป่ะ
แซ่บ อีจ้า
ผมว่าคักอยู่เด้
เนี่ย